ฮึบ กระโดดถลา ต้องเล่นมันแล้ว โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Blade Ball นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเกรียนคนด้วย skill Shadow Step นี้ โอเค เริ่มเกมละเดี๋ยวไปดูกันเลยเกม ผมต้องรอบอลมาก่อน ไม่มันก็ต้องรอบอลทุก skill นี่หว่า เอ้ยไม่ดิ จะมี skill บางอันที่ไม่ต้องรอ skill ดึงบอลกับหยุดใช่ปะไม่รู้ไม่เคยมี ไอ้คนนี้มันมันเซตย่ออะไรตรงตูดผมเนี่ย เอ้า ยังไม่ทันได้ใช้เลย ไอ้เหี้ยมีเต้นเยอะเลย อ่า บอลมาแล้ว ฮึบ นี่ ต้องรอจังหวะแบบเนี้ย จังหวะตอนที่เขาแบบเผลอๆ ตอนเราพุ่งไปเขายังไม่ทันตั้งตัวครับ เนี่ยคือจังหวะที่เราพุ่งไปเนี่ยเขาจะโลกแล้วก็ใช้ skill คือถ้าไม่ใช้ skill ก็ต้องเดินหนีอ่ะ ผมสังเกตเห็นทุกคนเลยนะถ้าผมพุ่งเข้าไปมันเนี่ยจะพุ่งหนีแดบหนีใช้ skill หนีทุกคน เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ยหมดแต่แพม ฮึบ เรียบร้อยพี่เกเราไปแล้ว เต้นใส่ด้วย นี่เห็นไหม เขาจะแดบหนี สังเกตดูนะแทบทุกคนจะพุ่งหนี เฮ้ยเมื่อกี้ผมกดไวไป นี่นะเห็นไหมพอเราพุ่งเขาจะ เขาจะโลกแล้วก็ตีเราไม่ทันเออ จะพูดอย่างนี้ ปุ๊บ อีกสักสามลูกเดี๋ยวผมจะตีข้างหลัง เอ้า โดนเขาเล่น อยู่แล้วมันจ้องจะเล่นผม แต่พอลูกมามันจะพุ่งมาหาผม จ้องละจ้องละ มาเต้นด้วย <laughs> เฮ้ย แบบเสียวเลย ไปลืมโจทย์เราเลยโหต้องใช้ skill ไปเกรียนคนนี่หว่าไม่ใช่รอมาเซ็ตย่อเรา เออ ยืนเต้นอะไรเปล่า <laughs> เนี่ยใช้ใช้ skill นี้หนีก็ได้นะ เหมือนจะเป็น skill skill เดียวที่หนีไวสุดอะ กระโดดกระโดดก็ไวอะ ถ้าเป็น skill สายฟ้านั้นคือมันมันก็ไวอะ แต่ผมว่าอันนี้มันกัดจังหวะตอนรับลูกบอลได้ไวกว่า เฮ้ยไม่ใช่ได้ไวดิได้ง่ายเลย ต้องเล่นมันแล้ว เออ มาเต้นใส่ด้วย <laughs> คนนี้เขาไม่น่าจะ เอ เอฟ เค นะเห็นปะ ยืนนิ่งๆรอรับบอล เดี๋ยวผมจะฆ่าคนนี้แหละ เอ้า ไอคนนี้มันตัดหน้าเราไปว่ะทุกคน ต้องจัดการแล้วแบบนี้
Nope.
แต่บอลไวเกิน ผมว่าผมวิ่งไปไม่ถึงตัวมันแน่เลย ถ้าเกิดว่าจะใช้ skill เอ้ยใช้ skill อะไร ใช้แบบ step ฆ่าแบบ ไอ ตัวเมื่อกี้ ถ้าแบบนี้ได้อยู่นะ นี่ไป เขาจะโลแล้วก็ตีไม่ทัน กระโดดถลัง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วย อ่ะ แค่นี้แหละ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ